ซามูเอล เอโต้คือนักเตะเพียงคนเดียวในโลกที่เคยคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกันสำหรับทริปเปิลแชมป์คือการคว้าถ้วยเมเจอร์ได้ 3 รายการในฤดูกาลเดียว ซึ่งก็ได้แก่แชมป์ลีกสูงสุดของประเทศ แชมป์บอลถ้วยหลักของประเทศ และแชมป์ถ้วยใหญ่ของทวีป และอย่างที่กล่าวไปเมื่อช่วงต้นซามูเอล เอโต้เป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่เคยคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกัน โดยทริปเปิลแชมป์ครั้งแรกของเอโต้เกิดขึ้นในฤดูกาล 2008 ถึง 2009 เป็นช่วงที่เอโต้ค้าแข่งกับบาร์เซโลนา ซึ่งในฤดูกาลนั้นเอโต้ซัดกระหน่ำไปถึง 36 ประตูในทุกรายการ เป็นหนึ่งใน 3 แนวรุกคนสำคัญ รวมกับเธียร์รี่ อองรีและลีโอเนล เมสซี่ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เอโต้พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน แชมป์โกปาเดลเรย์และปิดท้ายด้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนที่ในซีซั่นถัดมา เอโต้จะย้ายมาค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน ในดีลที่บาร์เซโลนาส่งตัวเข้าพร้อมเงินสดแลกกับซลาตัน อิบราฮิโมวิช ซามูเอล เอโต้ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เขาก็ได้กลายเป็นฟันเฟืองคนสำคัญของทีมงูใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ โดยซีซั่น 2009 ถึง 2010 เอโต้ซัดไป 16 ประตูในทุกรายการ พาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ซีเรียอา โคปาอิตาเลีย และปิดท้ายด้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งถือเป็นการคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า